ได้แล้วนะคะนี่ นะ สวัสดีค่ะ มาค่ะมา พบพ้อกับสาวอุดรในต่างแดนใดคือเก่าเหมือนเดิมนะคะเนาะ วันนี้พร้อมเปิดบริการอีกหนึ่งวันแล้วนะคะ บุฟเฟ่ของเราก็เสร็จเหมือนเดิมแล้วค่ะ มา เรามาดูกันค่ะว่ามื้อนี้สาวอุดรได้หยังให้ลูกค้ากินแน่เนาะค่ะเนาะ นี่ก็สิเป็นกาแฟ เรามีบริการด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้ำป่งน้ำเปล่า แล้วก็มีข้งมีข้าว มีซงมีซอสนะคะ ทุกอย่างค่ะ มีทุกอย่างค่ะ สากกะเบือยันเรือรบนะคะ ของเรานี่ค่ะ นั่นก็จะเป็นซอส ลูกค้าสามารถหิ้วเอาไปกินตามโต๊ะได้เลยเนาะค่ะเนาะ ค่ะ อาหารของเรานะคะ นี่ค่ะ สีสันก็ยังน่ารับประทานเหมือนเดิมนะคะ รสชาติแซ่บคือเก่าค่ะ ว้าว นะคะ ร้านน้อยๆ หอยสังข์ของเราพร้อมบริการค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้ทางร้านเรากำลังรับสมัครพนักงานเอ็กซ์ตร้าเพิ่มนะคะ ผู้ใดสนใจติดต่อได้เด้อค่ะเด้อ เว้าภาษาได้แน่นิดหน่อยค่ะ ไม่ผ่านประสบการณ์ทางเราก็ยินดีที่จะสอนงานให้ ขอให้ใจรักเนาะค่ะเนาะ ซื่อสัตย์แล้วก็ตรงต่อเวลาค่ะพี่น้องคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปลุยในครัวกันเนาะค่ะเนาะ ไปเบิ่งกันค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดหยังแน่ให้ลูกค้ากินในเมนูอาหารตามสั่งหรือเมนูต่อๆ ไปเนาะค่ะเนาะ แอนบ่สามารถที่จะถ่ายตอนลูกค้าเข้ามาตักบุฟเฟ่ต์ให้ดูได้นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวถ้าสมมติว่าเรามีมุมกล้องหรือสามารถที่สิถ่ายทำเฮ็ดได้คือเก่า รับรองว่าบรรยากาศนั้นยังจะมาให้ลุงป้าน้าอาได้เห็นอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไปค่ะ รับโทรศัพท์กันสักนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ประมาณนี้ค่ะ ร้านน้อยๆ หอยสังข์ของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ไปค่ะ เตรียมพร้อมบริการเนาะค่ะเนาะ ลุยค่ะ ไปเรื่อยๆ นะคะ นี่ค่ะ ทอดของเรานะคะ ยังทอดดิบทอดดีอยู่เหมือนเดิมนะคะ นี่ค่ะ ไปเรื่อยๆ ค่ะ อันนี้คือทอดรวมนะคะ ไก่เสียบไม้ แล้วก็ไก่ แล้วก็ปอเปี๊ยะค่ะ รอคิวลงหม้ออีกเพียบค่ะ เรามาไปเรื่อยๆ กันนะคะเนาะ มาค่ะ ต่อกันสักนิดค่ะ ระเบิดระบายลงไปสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ถ้า ระเบิดระบุมลงกระคักกะถ่ายไม่ได้นะคะเพื่อนๆค่ะ อุ่นไหวอันนี้หย่อนเวลาลงมาสักนิดนึงแล้วค่ะ กำลังจะเสร็จไปแล้วนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ไม่เอาเนื้อนะคะ เอาแค่เส้นกับผักค่ะ ไปเบิ่งสีสัน น่ารับประทานมากมายเหมือนเดิมนะคะ อันนั้นใส่ไก่ค่ะ อุ้ย เหมือนเดิมนะคะ ทอดจนเหย้าค่ะมือนี้เบิ่ง เบอร์ 32ทอดรวมนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ไก่ทอดแล้วก็ไก่เสียบไม้แล้วก็ปอเปี๊ยะค่ะ อันนี้พิเศษปอเปี๊ยะนะคะเขาบวกปอเปี๊ยะเพิ่มค่ะ ฝั่งนู้นก็กำลังเมามัน ข้าวผัดไม่เอาไข่นะคะข้าวผัดบ่เอาไข่ไข่ ค่อนข้างที่จะติดนิดนึงค่ะ กระทะนิดนึงนะคะเนาะ เหลียงกรอบนอกนุ่มในนะคะ ของทอดร้านเฮ้านี่แซ่บเบอร์ค่ะ การันตีได้นะคะ จากการทอดเลยค่ะ ทอดบ่ได้หยุดบ่ได้หย่อนพี่น้องเอ๋ย สุดยอดค่ะ ข้าวผัดบ่เอาไข่ ข้าวผัดไม่เอาไข่ เพิ่มผงปรุงอร่อยลงไปนิดนึงเนาะค่ะเนาะ ไปส่งอาหารกันค่ะ ไก่สะเต๊ะของเราไม้ใหญ่ๆเลยนะคะ มา จะทำหนึ่งชุดให้ดูก่อนนะคะ นี่ลูกค้าสั่งมาสองชุดค่ะ เราไม่ได้ย่างนะคะ ไก่ สะเต๊ะทางร้านเฮาจะ ทอดค่ะ แล้วแต่ร้านไหนทำไม่เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือซอสแสนอร่อยของเฮาค่ะหนึ่งชุดนะคะหนึ่งกล่องขายแบบนี้คู่กับข้าวแบบนี้ขายในราคา 129 โครนค่ะ ไปรับโทรศัพท์ต่อค่ะ ได้แล้วนะคะนี่ นะ เดี๋ยวอีกนิดนึงก็ได้ค่ะ สิได้เหลืองทองแหน่สักหน่อยหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเราทอดนานเกินไปก็แข็งนะคะพี่น้อง ไก่เสียบไม้ของเรา เราก็พีดูว่าเขาสุกหรือเปล่า เพื่อความมั่นใจค่ะ เรียบร้อยนะคะ สุกค่ะ ใส่ไปในกล่องนะคะ แล้ว ซอส พอแล้วนะคะ อันนี้นี่ เพิ่นเอาพิเศษปอเปี๊ยะเด้นี่พี่น้อง ปกติบ่ได้หลายปานนี้ค่ะ เขาบวกปอเปี๊ยะเพิ่มนะคะ บวกเพิ่ม เฮาก็คิดเงินไป 5 ชิ้นก็ 20 โครนค่ะ พิเศษนะคะ กล่องนี้ ว้าว คือเป็นตาแซ่บแท้พี่น้องเบิ่ง อุ้ย ตอนนี้แหละฉันจะเฮ็ดเหี่ยนะคะ ฉันถือไปไม่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ อุ้ย มีท่าทางจะเหี่ยนะคะ เบิ่ง นี่ค่ะ ใส่ถุงพร้อมเสิร์ฟนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้ม เดี๋ยวไปเอาน้ำจิ้มกันค่ะ นี่ค่ะ ขายคู่กับน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ กล่องนี้ราคาปกติ 149 แล้วก็บวกอีก 40 โครน เป็นเท่าไหร่ 189 นะคะ กล่องนี้ ถูกไหม นี่ ชุดนี้ค่ะ ราคาอาหารร้านเราไม่ได้แพงนะคะ ลูกค้ากินได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ค่ะ แต่ละกล่องนี่ส่ำปิ๊บพุ้นค่ะ กินได้หมดครอบครัวพุ้นล่ะพี่น้องคะ ไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ